ครับได้ครับ
ค่ะ งานช้างสุรินทร์นะคะ ของพชพัฒนาชุมชนค่ะ อ่า อันนี้ซุ้มทอผ้าไหมบ้านสุรินทร์นะคะ เขาเรียกอะไรนะเนี่ย ที่ฟันได้นี่จำไม่ได้แล้ว
อักครับอัก
อัก อัก อ่า นี่นะคะ อันนี้กี่ทอค่ะ อันนี้ช่างทอสุดหล่อค่ะ ค่ะ ขออนุญาต นี่ ช่างทอ ทอมานานหรือยังคะ
รอนานแล้วครับ
โอ้ เก่งเนาะ ไหนขอแอบดูหน่อย ตันรีบยังไงเนาะ
อันนี้เป็นผ้าสบายครับ
ผ้าสบายเนาะ
ผ้าสบายยกขีดลาย
อืม สีสวยมากค่ะ
ครับเป็นสีธรรมชาติใหม่บ้านท่านผู้ที่
อันนี้สองตะกอเนาะ
ครับสองสองตะกอนี้แต่ถ้านับตะกอรวมนี้ก็จะร้อยร้อยกว่า
อู้ อ๋อ มันอยู่ตรงนี้
อันนั้นตะกอตัวลายนั้นตะกอลายครับอันนี้ตะกอเหยียบสอง
ตะกอลาย โอ้ สุดยอดมากค่ะ ภูมิปัญญาอันงดงามของบ้านเรานะคะ เห็นแล้วก็ชอบนะคะ
พอเสร็จก็จะเป็นลายนะครับ ตัวยกลาย เป็นผ้าขาวม้านั่นเลยแต่เครื่องตัวครับ
นี่ค่ะ
ตัวนี้สองตัวนี้
อ๋อ
ใช่นะลายนั้นแหละครับที่ขีดเสร็จแล้ว
โอเค มันทอแบบขิดเนาะ ส่วนอันนี้ก็เป็นผ้าโฮล ผ้า ผ้าไหมสุรินทร์นั้นสวยงามนะคะ วันนี้ยังไม่ได้อุดหนุนโฮ เพราะมีหลายผืนแล้วที่บ้าน แต่ชอบ ค่ะ ดูบรรยากาศ อันนี้อุปกรณ์ในการเตรียมผ้าไหมนะคะ เส้นห้อยเส้นยืนนะคะ ทหารเนี่ย โอ้ย แบบโบราณนะคะ อันนี้ ไม่เห็นนานมาก อันนี้วิธีมัดหมี่มัดย้อมแบบเดิมนะคะ มัดลาย สวยงามค่ะ